ได้ทุกวันเลย อีเวนต์มีทั้งหมด ห้า สถานที่ สิบเอ็ด วันนะคะ ทุกคนถือว่าเจอกันแบบจุกๆเลยนะคะสำหรับเขาเรียกว่า สาม ค่ายยักษ์ใหญ่นะคะ หรือถ้าใครที่แบบว่าสนใจอยากได้แค่ หนึ่ง วันราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถที่จะซื้อบัตรได้ใน Ticket ก็คือกดลิงก์นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะรอคนเข้ามาสักแบบสัก หนึ่งพัน คนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่มบอกกันว่าวันไหนบ้างที่ไหนบ้างนะคะ Thank you so much สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยู่กันแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ซื้อบัตรได้เลยนะคะ หรือใครที่แบบมีบัตรแล้วอยากซื้อเพิ่ม ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เริ่มเลยโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากไปดูจักรวาลแห่งความสนุกนะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ฟังดีๆนะ ครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคมนะคะ ที่เซ็นทรัลเวสเกตก็คือที่กรุงเทพนี่แหละนะคะ ส่วนครั้งที่สองวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะเซ็นทรัลจันทบุรีก็คือต้องไปต่างจังหวัดสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพอยากจะตามไปดูให้กำลังใจศิลปินก็สามารถไปได้นะคะ ซื้อทุเรียนมาฝากด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งที่สามนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ที่เซ็นทรัลบางนา ก็คือแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละช่วงแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการแบบเว้นระยะห่างกันออกไปนะคะ ก็สามารถจดได้นะ หรือว่าใครที่เอ่อไม่ได้ตามทันก็สามารถรอจบไลฟ์ได้นะคะ กลับมาดูได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำการคอมเมนต์ให้ว่าวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะเมื่อกี้ครั้งที่สามใช่ไหม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สิงหาที่เซ็นทรัลบางนาก็กลับมากรุงเทพนะคะ ครั้งที่สี่วันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน เซ็นทรัลอยุธยานะคะ ถือว่าเอ่อไปดูศิลปินไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ไปทำบุญด้วยเลยนะคะ ส่วนครั้งที่ห้าวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ที่เซ็นทรัลศรีราชานั่นเองนะคะแอดแอดมินปักหมุดให้แล้วก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะ แล้วก็ทำการซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้างานได้เลย หนึ่งวันนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าใครที่อยากเหมานะคะ สามารถเหมาได้เลยนะคะ สิบเอ็ด วัน ห้า สถานที่นะคะ ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเข้าได้ทุกอีเวนต์นะคะ เหมือนที่บอสบอกว่าเราซื้อแพ็คนี้แล้วถ้าเราไม่ได้ไปเราสามารถให้เพื่อนไปได้นะคะ นี่คือที่บอสแจ้งเรามานะ เอากินน้ำก่อน ซื้อทุเรียนมาฝากได้ใช่ถ้าแต่ว่าตัวหนูยังไม่ทราบนะว่าจะได้ไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่เอาง่ายๆคือซื้อไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าได้เจอศิลปินจากค่าย Miss Grand แน่นอนนะคะ จะเป็นใครก็ต้องไปรอลุ้นดูนะคะทุกคน มาแล้วใช่มาแล้ว หกถึงเจ็ด หกถึงเจ็ด กันยายนที่เซ็นทรัลอยุธยาใช่ไหมคะ อยุธยามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างแจ้งได้และอร่อยๆก็แจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะซื้อไปแล้วสิบสถานที่โอเคเชื่อว่าหลายคนน่าจะแบบทำการซื้อกันไปแล้วนะคะส่วนใครที่รอให้ศิลปินเมนตัวเองมาไลฟ์เพื่อจะรอซื้อก็สามารถซื้อได้เลยนะคะมาแล้ว Waiting for you Brazil โอเค ไปทุกรอบไหมไม่ทราบค่ะศรีราชาวันไหนศรีราชาครั้งที่ห้าคือครั้งสุดท้ายเลยนะคะไปเจอกันได้วันที่ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะคะที่เซ็นทรัลศรีราชานะคะ ใช่คอแห้ง โอเคจ้ากินน้ำเยอะ ศรีราชายี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดค่ะส่วนใครที่อยู่กรุงเทพนะคะไม่อยากไปต่างจังหวัดก็มีครั้งที่หนึ่งนะคะสิบสองถึงสิบสามนะคะที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็ ครั้งที่สามวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบเอ็ดสิงหาคมเซ็นทรัลบางนาค่ะ เซ็นทรัลเซ็นทรัลเซ็นทรัลบางนาเซ็นทรัล เซ็นทรัล มาพระรามสองบางให้เขาซ่อมถนนให้สำเร็จเสร็จลุร่วงไปด้วยดีก่อนดีกว่า ไปไม่รู้ต้องรอติดตามดูนะคะแต่ว่าได้เจอศิลปินทุกคนแน่นอนนะคะแต่จะเป็นใครนั้นต้องรอลุ้นรอติดตาม Hi Interfans how you guys doing เอาง่ายๆว่าสนุกแน่นอนนะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ซื้อได้แบบได้ไปดูกันนะคะเพราะว่าเอาง่ายๆก็แค่วันที่แถลงข่าวเปิดตัวก็คือทุกวันนี้ยังเห็นคลิปอยู่เลยนะคะเชื่อว่าสนุกจริงๆและถ้าเราได้ไปแบบสถานที่ใหญ่กว่านั้นผู้คนใหญ่กว่านั้นนะ สนุกแน่นอนนะคะไปม่วนไปจอยกันราคาคุ้มมากใช่คุ้มมากๆนะคะสิบเอ็ดวันห้าสถานที่ก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าสมมติว่าใครที่อยู่กรุงเทพแล้วไม่ได้ไปต่างจังหวัดสามารถเอาบัตรหรือว่าเอา ticket เนี้ยให้กับเพื่อนได้ที่ไปนะคะทุกคนก็คือคุ้มมากๆนะคะอยากให้ไปกันเยอะๆไปเต้นไปม่วนจอยกันเยอะๆนะคะ เขาเรียกว่าไปรักษาวัฒนธรรมของไทยนะคะเพลงลูกทุ่งเอ่ยบรรยากาศแบบเต้นหน้าฮ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เหงือกแห้งอ่ะกินน้ำน้อยอ่ะ ทานข้าวหรือยังคะ ทานช่วงบ่ายไปแล้วค่ะ แต่กำลังจะกินข้าวเย็น เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วค่อยกิน พรุ่งนี้มีถ่ายซีรีส์หรือเปล่า พรุ่งนี้จะเป็นเหมือนยังไม่ถ่ายอ่ะ เหมือนจะเป็นการรีดหรือว่าการลองอะไรสักอย่างนึงไม่แน่ใจ ไปดูน้องๆแถมได้เที่ยวใช่ ถือว่าไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ไปแบบไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆด้วยอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ พักผ่อนเที่ยวแบบพักผ่อน ซื้อแบบเหมาเหมาเอาง่ายๆว่าถ้าแบบว่าเอาชัวร์ๆนะคะทุกคนค่ะ ถ้าเราอยู่ที่จังหวัดนั้นเราสามารถซื้อแบบหนึ่งเก้าเก้าได้นะคะ หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปหาเพื่อนต่างจังหวัดด้วยหนึ่งเก้าเก้าน่าจะไม่คุ้ม เอาเก้าเก้าเก้าไปเลยซื้อเผื่อไว้นะคะ เผื่อได้มีโอกาสไปเจอกัน เพราะอันนี้คือแบบเรามีตารางงานที่ล่วงหน้าให้กับทุกคนแล้วนะคะ ทุกคนสามารถที่จะลางานได้หรือว่าเคลื่อนย้ายวันหยุดอะไรได้เลยเพื่อมาเจอกันนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซื้อเถอะจริงๆคุ้มมากคุ้มจริงๆ list เพลงไว้บ้างหรือยัง มีซ้อมไว้บ้างแล้ว ซ้อมเผื่อ เราไม่รู้ว่าจะได้ไปที่ไหนบ้าง แล้วก็ต้องร้องกี่เพลง ก็เลยแบบพยายามฟังเยอะๆนะคะ มันยากอะ ลูกทุ่งอะ สำเนียงมันไม่ได้ มันยาก แต่ว่ามันก็น่ารักดี สนุกดี ไม่รู้จะได้ไปหาวันไหน ถ้าไม่รู้ว่าจะได้ไปหาวันไหน ซื้อเก้าเก้าเก้าไว้ก่อนนะคะ หรือว่า เอาที่ชัวร์ๆก่อนก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลองเพาะมากขึ้น อุ้ยขอบคุณค่ะ นี่แหละผลของการพยายามนะคะ เซ็นทรัลบางนาวันไหน เซ็นทรัลบางนาวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็คือ สามวันเลย ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ส่วนที่อื่นจะเป็น สองวันนะคะ บางนาจะจะนานกว่าที่อื่นนะคะ ก็ยังคุ้มอยู่ดี ว้าว ไม่ได้ไปทุกที่แต่ซื้อเก้าเก้าเก้าขอบคุณค่ะ อุ๊ย ช่องวันนี้หลอดไปไหนมาหนูเห็นนะว่าคลิปหนูแมสไปสองล้านกว่า ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เออขอไปเอาลิปมันก่อนได้ไหมนะ ขอลิปมันหน่อย เย้ thank you ขอเพลงไอเท่งเหรอ ต้องไปซ้อมก่อนนะ หนูรู้ทุกอย่างพร้อมทุกคนเลยครับ เวสเกตเจอกันได้เลย เต้นยายแลม เครื่องดูดฝุ่น เต้นยายแลมสนุกมาก เห็นเห็นเยอะเห็นบ่อย แล้วก็มีแบบจำไปเอง จำจังหวะไปเอง เอาสนุกสนุก ใช่ ต้องเป็นเพลงสนุกค่ะ ไปงาน festival มดเห็นมันเยอะแล้วแต่ไม่อยากฆ่านะ You so pretty, thank you. Why this one like a โค้ง like this อะ อยากอยู่ตรงไหน เนี่ย Where do you wanna stay? ชอบแมสกับอะไรแบบ <laughs> แบบเนี้ย มีนะคะ มีไลฟ์คู่อยู่นะคะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าวันไหน แต่มี For Interfans yes ซ้อมแฟนมีตยังเลยค่ะ เขายังไม่ได้จัดตารางอะไรให้เลยค่ะ รออยู่ ต้องรอก่อน I like your hair, thank you. มาเรามาซื้อกัน ใครที่ซื้อไปแล้วซื้อราคาอะไรบ้างเนี่ยพิมพ์มาบอกหน่อยเผื่อจะมีเออ เขาเรียกว่าแอดมินตาแมวเช็คอยู่นะคะทุกคน เรามาบอกกันดีกว่าว่าซื้อบัตรราคาอะไรไปบ้าง ซื้อไปกี่ใบนะคะ มา sound check กันก่อนว่ามีคนซื้อไปเยอะไหม แล้วด้านใส่สีขาวเหมือนกันด้วยวันนั้น ร้องเพลงเก่งขึ้นมาก ก็คนเรามันก็ต้องพัฒนากันนะคุณพี่ ไม่หยุดไว้แค่นี้หรอกคุณพี่ ฮ่าฮ่า เพื่อนไม่ใช่แฟนคลับยังส่งคลิปมาให้ดูบอกชอบมาก ขอบคุณนะคะ งั้นลองมาเจอกันสักวันหนึ่งไหมล่ะ ถ้าสมมติว่าชอบนะ ลองซื้อร้อยเก้าเก้าก่อนก็ได้สองใบ แล้วก็มาเจอกันในที่ที่สามารถเจอได้ มีทั้งเวสเกต จันทบุรี บางนา อยุธยา แล้วก็ศรีราชานะคะ ไหนๆก็ แมสละ สวัสดีค่ะ ชื่อชาลอตนะคะ ชาลอตออสติน หรอ วันนั้นมันเน้นสนุกไง เน้นสนุก เน้น joy ไง บางนาเจอกันได้เลยค่ะ เจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด เดี๋ยวมารอตารางนะคะทุกคนว่าจะได้เจอกันวันไหน แต่ว่าได้เจอศิลปินจากสามค่ายดังเลยนะคะ จริงๆเจอพี่ลำไยก็คุ้มแหละรู้ปะเพราะว่า คิวงานเขาแน่นมาก ซื้อแล้วห้าใบขอบคุณนะคะคุณแบงค์ ทำไมภาคอีสาน อันนี้อยู่ที่คิวตารางของศิลปินนะคะ เดี๋ยวเราดู feedback กับเอ่อทั้งห้าสถานที่นี้ ถ้าสมมุติว่า feedback ตอบรับดีก็อาจจะมีเพิ่มนะคะ ปากไม่ได้เลอะค่ะ มันเป็นการทาลิปเกินเนาะ ตามสไตล์ เก่งขึ้นมากขอบคุณค่ะ Mabuhay ฟิลิปปินส์ ง่วงอ่ะ ทุกครั้งที่ไลฟ์จะง่วงตลอดเลย พอไลฟ์ใน Facebook แล้วมันต้องทางการอ่ะทุกคนมันเลยมันเลยสนุกอะไรไม่ได้เลยอ่ะร้อยเก้าเก้าอุ้ยสามารถซื้อบัตรได้ที่แอดมินปัดปักหมุด แอดมินปักหมุดนะคะ อันนี้เราไม่มีไม่มีกลุ่มปิด <laughs> ไม่มีกลุ่มปิด มีแต่บัตรไปเจอกันนะคะ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลย แอดมินปักหมุดให้อยู่นะคะ เจอกันเซ็นทรัลศรีราชาศรีราชาวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด แพงจ้านา from the Philippines Hi Mabuhay Mahal kita Miss you from Malaysia Hi from Thailand บางนาได้เลย บางนาวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ มาเจอศิลปินพวกเรากันเยอะๆ เต้าหู้ไม่อยู่ค่ะ Which day? I have no idea. I haven't seen my schedule yet, so I have to be patient about it and wait until I know what, what's the date and when I will be attending in which event and which day. So stay tuned first, guys. I know everything same time as you guys do. ไปที่ไหนบ้าง ไม่รู้ ไม่รู้ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลย แต่ว่าให้ซื้อบัตรไปเจอพวกเรากันไว้ก่อนได้นะคะ ต่อให้ถ้าหนูไม่ได้ไป ถ้ามีศิลปินจากค่ายมิสแกรนด์คนอื่นไปเนี่ย ก็สามารถไป enjoy ไปร่วมจอยกันได้นะคะ ไปแบบ ไปฟังเพลง ปลดปล่อยสนุกสนุกกันได้ มีทั้งหมด ห้า สถานที่เลยนะคะ สิบเอ็ด วัน เก้าเก้าเก้า คุ้มมากๆ อันนี้คือราคา Early Bird นะคะ Early Bird คือขอบอกก่อนว่าบัตร Early Bird คือบัตรในราคาที่พิเศษในให้การให้ทุกคนได้ซื้อก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มี Early Bird เนี่ย ราคาอาจจะเด้งเป็นแบบพันห้าพันเก้าสองพันคือได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีบัตร Early Bird มาให้ทุกคนก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ทำการซื้อนะคะ ซื้อตั๋วซื้อ ticket จับจ่ายกันก่อนได้ในราคาที่คุ้มแล้วก็ถูกที่สุดนะคะ ขนาดไม่มีฟิลเตอร์ยังสวย ใช่ เพราะว่าเราผ่านช่วงที่มีไลฟ์ Facebook บ่อยจนรู้สึกว่าไอ้ชาไม่ได้เลยฟิลเตอร์ Facebook อยู่แบบฉันยอมหน้าสดดีกว่า Love you, love you from Vietnam. Cảm ơn. Come to Taipei. Ah, I don't know. I don't know. Because it's my duty due to I'm the artist of the organization. So it's my duty and responsibility to make sure that the events that are coming or upcoming events, there's gonna be people going. Thank you. Happy Pride from Philippines. Oh, happy Pride from Thailand as well. From Spain. Hola Spain. โอ้ยคนไทยไปไหนหมด คนไทยไปไหนหมด ทุกคนเรามีเวลากันอีกแค่สิบลบสามเจ็ดเหลือแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นนะคะ ใครซื้ออะไรไป wrap up ให้หน่อยว่าซื้อวันนี้ในไลฟ์นี้อะไรไปบ้าง ซื้อบัตรราคาไหนไปบ้าง เพราะว่ามีแค่สองราคาเท่านั้นนะคะ เก้าเก้าเก้า ก็คือเป็นการแบบเหมารวมเลยนะคะ ทั้ง สิบเอ็ด วัน ห้า สถานที่ ส่วน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยสำหรับคนที่แบบชัวร์ๆว่าจะไปเจอกันที่นี้ที่เดียว เพราะว่าวันอื่นไม่ว่างแล้วนะคะ ก็มีสองราคาให้เลือกกัน สามารถพิมพ์บอกได้นะคะ ทุกคนว่าซื้อราคาไหนไปบ้าง แล้วก็สอบถามวันที่สถานที่ได้เลยนะคะ รวมไปถึงถ้าใครที่อยากจะซื้อเนี่ย สามารถกดซื้อตรงที่แอดมินปักหมุดให้ได้นะคะ ข้างล่างนี้นะจ๊ะ มันจะเป็นแบบเว็บไซต์ เอ็ม จี ไอ booking dot we love booking dot net slash event นะคะ Can you say hi from Indonesia fan? Hi Indonesia. Hi Indonesia fans. โอ้ยนี่ไม่ได้ใส่ไฮไลท์เลยนะเนี่ยทำไมหน้ามันวาวฉ่ำขนาดนี้ล่ะ เชื่อไหมว่า อ่า ซื้อก่อนซื้อก่อน เดี๋ยวสองนาทีสุดท้าย เดี๋ยวจะไม่ได้ทำอะไรจะมาให้นั่งดูหน้าเฉยๆ ไม่ได้รองพื้นเลยนะเนี่ย โอ้ยดูดิ skin วิปมันดีขนาดไหนเธอ พวกเธอ นี่คือไม่มีฟิลเตอร์เลยนะ ดู skin วิปทำดิ ไม่มีไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีไฮไลท์ ไม่ลงรองพื้น แค่คอนซีลเลอร์ สีนี้ สีนี้ สีนี้คือสีเดียวกัน คนไทยอยู่นี่โอเค คนไทยซื้อบัตรหรือยัง เพราะว่าต่างชาติเอามาไม่ได้ ซื้อเก้าเก้าไปแล้วรอเจอขอบคุณครับ Sending love from Australia. Oh, thank you so much. I hope you're having a good time there, because I'm having a very rough time here because of the weather is so hot. Come to Taipei to eat hot pot soon. How are you today? It's my relaxed, chill day today since I have no work. I woke up at I woke up early this morning about nine thirty, ten, around that. And I did a lot of productive stuff. And also I eat a lot as well, even though it's hot today, but I love the sun and the wind like coming inside of the house and just like chill, you know. I don't need to open or turn on the fans or even turn on the A C. It's just a good day for me today. Just feel happy just by sitting down, relaxing on the, on the sofa and do nothing. And also listen to podcasts. ขอให้เป็นวันที่ดี Oh, you too, you remember. Thank you. อ่ะทุกคนเมื่อกี้เมาส์มอยกับ inter fans เพลินนะคะ It's winter in Australia. <gasps> Oh, it's snowing there? I thought you'd do blonde. Nope, I'm not gonna go doing anything with my hair anymore. No more dyeing, no more bleaching my hair. 我爱你，我爱你，你爱我吗？你们爱我吗？แปลด้วยลูก เป็นวันที่ดี วันนี้วันที่ดี แต่แค่อากาศร้อนเฉยๆอยากกดตะกร้า <laughs> รู้นะ Which date will you be in Grand Festival? Consider going there for you. Um. Okay, I'm right now. I'm not sure that what day or which day or where I'm going about the Grand Fest, but if I know, I'll tell you guys that.
ตอนนี้ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะคะ ว่าจะมีวันไหนแล้วก็ไปที่ไหนบ้าง แต่ว่าถ้าทราบเนี่ยจะรีบแจ้งรีบบอกเลยนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าซื้อ เก้าเก้าเก้า ไว้ก่อน เพราะยังไงก็ได้เจอแน่นอน สองครั้งไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสองครั้งอะ คิดว่าคิดว่าเพราะมีกรุงเทพสองที่ไงเผื่อจะได้ไปนะคะ ถ้าหนูไม่ได้ไปก็ไปให้กำลังใจน้องๆพี่ๆในศิลปินค่ายมิสแกรนด์ได้นะคะ แล้วก็ยังมีไหทองคำก็คือเจอพี่ลำไยแบบชัวร์ๆแน่นอนนะคะ แล้วก็หมอลำไอดอลด้วยก็สามารถไปสนับสนุนนะคะ ให้กำลังใจได้ เดี๋ยวเวลาอีกสองนาทีนะครับทุกคนรีบซื้อบัตรกันนะคะ สามารถซื้อตรงที่ปักหมุดได้เลยนะครับ Mahakita Mahakita too Thank you for the cute heart sticker นะ Teach us Thai again. อืม รถติดมาก รถติดมาก means traffic traffic ตาดูง่วงเหรอ ตื่นเช้ามั้ง ร้องที่ละกี่เพลง ไม่รู้เลยอะ เราพูดได้ไหม ไม่รู้ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีในการสั่งซื้อบัตรสำหรับในไลฟ์นี้ในราคา Early Bird เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เข้าได้ทุกอีเวนต์นะคะ สิบเอ็ด วัน ห้า สถานที่หรือว่า จะบอก ห้า จังหวัดก็ไม่ได้เนาะแต่เกือบจะ ห้า จังหวัดอยู่ สี่ จังหวัดก็แล้วกันนะคะ เรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ราคาบัตร Early Bird นะคะสำหรับ The Grand Fest นะคะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถเข้าได้ทุกวันแล้วก็ทุกอีเวนต์เลยนะคะ รวมทั้งหมด สิบเอ็ด วัน ห้า สถานที่นะคะ หรือใครที่งบน้อยนะคะ สามารถซื้อ หนึ่ง วันก็ได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ งานจะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ไม่เกินนะคะ ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กรกฎาคม Central Westgate นะคะ ก็คือที่กรุงเทพ ครั้งที่ สอง วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ Central จันทบุรีนะคะ ครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มี สาม วันด้วยกันนะคะ Central บางนานะคะ ที่กรุงเทพนี่แหละ ครั้งที่ สี่ วันที่ หก ถึง เจ็ด กันยายนนะคะ Central อยุธยานะคะ แล้วก็ครั้งที่ ห้า วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน Central ศรีราชานะคะ มาเจอกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ เจอศิลปินสำหรับ สาม ค่ายยักษ์ใหญ่นะคะ มันจะเป็น Miss Grand นะคะ ไหทองคำ แล้วก็หมอลำไอดอลนะคะ ไปลุ้นเพลง แล้วก็ไปลุ้นว่าจะมีโชว์ perform อะไรบ้าง เอาง่ายๆว่าคือสนุกแน่นอนนะคะ ผมสีนี้เรียกอะไร ไม่รู้อะ ไม่รู้อะแคปไปแล้วก็ไปบอกที่ร้านกิกกี้บิวตี้ซาลอนเสร็จ มุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มชอบเขาแล้วสิ เก้าเก้าเท่ากับหนึ่งปักเขาเรียกว่าอะไรนะกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อในนั้นได้นะคะระบบมันจะทำการเอ่อชำระให้ได้ทันทีเลยนะคะเราจะไม่มีระบบการแบบพิมพ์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 แล้วก็เอ่อเด้งไปที่แอดมินแล้วนะคะทุกคนค่ะเน้นเป็นแบบระบบ system ในเว็บในการซื้อขายโอนเงินต่างๆแบบคล่องแล้วก็ไวนะคะ วันนี้สำหรับใครที่ซื้อไปแล้วหรือถ้าแบบยังรออยู่ยังไม่ซื้อก็สามารถที่จะ copy link ของการซื้อบัตรนะคะเก็บเอาไว้ก่อนได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะว่าเราเนี่ยว่างกันวันไหนนะคะหมายถึงว่าตัวคุณพี่หลายๆท่านนะคะอาจจะยังลางานไม่ได้อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ก็รอก่อนได้นะคะแต่งานจะเริ่มวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคมนะคะทุกคนนั่นคือครั้งที่หนึ่งที่ Central Westgate ก็สามารถมาเจอกันได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพเนาะส่วนต่างจังหวัดสามารถรอก่อนได้หรือถ้าอยากจะมาหาก็มาได้เลยนะคะมาสนุกกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ซื้ออย่าลืมซื้อนะอย่าลืมชำระด้วยนะแล้วก็ใครที่ซื้อไปแล้วนะคะฝากแชร์ต่อด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์นี้หรือว่าวิธีการสั่งซื้อบัตรหรือแม้กระทั่งวันที่ไปที่งานถ่ายวิดีโอเยอะๆนะคะเอาไปแชร์ความสนุกความม่วนความ joy สำหรับ The Grand Fest กันนะคะให้หลายๆคนได้รับรู้เผื่อจะแบบมี festival ใหญ่โตมากกว่านี้ก็จะได้สนุกเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะในแต่ละเทศกาลเนาะสิงหามีไหมสิงหามีค่ะสิงหาคม ที่ เซ็นทรัลบางนานะคะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด เลือกวันได้เลยหรือว่าถ้าอยากคุ้มๆเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อทิ้งไว้เลยแล้วก็รอดูว่าเราจะมาหากันวันไหนได้บ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะที่มาอยู่กันในไลฟ์นี้รวมไปถึงซื้อบัตรสั่งซื้อกันด้วยเนาะฝาก The Grand Fest จักรวาลแห่งความสนุกกันไว้ด้วยนะคะฝากม่วนความฝากความแหลบๆฝากความม่วนฝากความจอยไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็มาเจอกันนะครับผม I have to do nothing. Thank you so much, guys, for the stickers, for the like, and also for the share as well. It's quite formal in, I don't know, every time I do live streaming in Facebook, it feels like kind of formal, so it might be a little bit boring, but <laughs> I hope you guys understand. It's not my account, and also it's work, so I have to be a little bit formal and chill. Thank you so much for the stickers, guys. แล้วเรามารอดูว่า จะร้องเพลงอะไรกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะแชร์เพลงแชร์ใดๆอะไรได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะจ๊ะ ใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปได้นะคะ ว่าวันนี้มาขายอะไรวันนี้มาเสนออะไรให้นะคะ ซึ่งใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะมาขายบัตรนะคะ เราเริ่มกันเลยเพราะว่าเผื่อคนที่เข้ามา